สวัสดีค่ะ คุณครูชาวลิต ดิฉัน นางสาวศุภลักษณ์ จิตสมานสุข ชั้นม ห้าทับหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบห้า จะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิก ที่ดิฉันได้ค้นคว้ามาในหัวข้อบ่อเกิดศาสนาค่ะ มูลเหตุที่ทำให้เกิดศาสนามีมากมายหลายอย่าง ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของแต่ละกลุ่มชนและยุคสมัย ซึ่งจะมีการอธิบายถึงสาเหตุที่แตกต่างกัน ผู้ที่เชื่อในพระเจ้าต่างให้ความเห็นว่าศาสนาเกิดจากพระเจ้า หรือพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกค่ะ แต่การที่จะพิสูจน์ถึงความเห็นเหล่านี้จำเป็นต้องใช้ข้อมูล เหตุผล และหลักฐานมายืนยันค่ะ นอกจากนั้นยังมีทฤษฎีต่างๆ ที่นำเสนอที่มาของศาสนา ผ่านมุมมองของผู้คนที่ไม่ได้เชื่อในศาสนาอีกด้วยค่ะ ดิฉันได้รวบรวมบ่อเกิดศาสนา และยกตัวอย่างมาสี่ประการค่ะ หนึ่ง ศาสนาเกิดจากความไม่รู้ ไม่ว่าจะเป็นความไม่รู้ในดาราศาสตร์ ภูมิศาสตร์ ธรรมชาติ หรือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติค่ะ มนุษย์จึงคิดว่ามีผู้ที่มีอำนาจเหนือมนุษย์ เป็นผู้ดลบันดาลให้เกิดขึ้น จึงต่างพากันกราบไหว้บูชา เช่น เมื่อฟ้าแลบ ฟ้าร้อง หรือฟ้าผ่า คนไทยรวมไปถึงคนจีนและคนอินเดียต่างเชื่อว่าเกิดจากอำนาจแก้ววิเศษของนางฟ้านามว่าเมขลา และขวานวิเศษของอสูรเทพนามว่ารามสูรค่ะ หรือจะเป็นการเกิดแผ่นดินไหว หรือภูเขาไฟระเบิด คนโบราณต่างเชื้อชาติกัน ก็จะมีความเห็นในเรื่องนี้ที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่พวกเขาคิดเหมือนกันเลยก็คือ สาเหตุเกิดมาจากพระเจ้าค่ะ สอง ศาสนาเกิดจากความกลัว เมื่อมีความไม่รู้เกิดขึ้น ความกลัวจึงตามมา กลัวในสิ่งที่ตนเองไม่รู้ ไม่เข้าใจ มนุษย์คิดหาคำตอบไม่ได้ จึงเกิดความกลัวตามสัญชาตญาณ และต้องการที่พึ่งพิงทางใจค่ะ มนุษย์ในยุคแรกนั้น เกรงกลัวต่อปรากฏการณ์ธรรมชาติเป็นอย่างมาก เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะต่อกรกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่น่ากลัวเหล่านี้ได้เลย และเมื่อคิดว่าเทพเจ้าเป็นผู้ดลบันดาลให้เกิดขึ้น มนุษย์จึงคิดหาทางออกที่จะทำให้เทพเจ้าพึงพอใจ นั่นก็คือการกราบไหว้บูชาค่ะ เช่น กลัวฟ้าแลบ ฟ้าร้อง หรือฟ้าผ่า ก็จะกราบไหว้บูชาเทพเจ้า ผู้ดลบันดาลให้เกิดขึ้น เพื่อที่จะให้ท่านเมตตาและไม่บันดาลภัยพิบัติร้ายแรงค่ะ สาม ศาสนาเกิดจากความเชื่อและเลื่อมใส มนุษย์มักจะเชื่อและเลื่อมใสในสิ่งที่ตนเองคิดว่ามีอำนาจเหนือมนุษย์ธรรมดา สามารถที่จะปกป้องคุ้มครองตนเองจากภัยพิบัติและสิ่งชั่วร้ายได้ เมื่อมีความเชื่อและเลื่อมใสเกิดขึ้น มนุษย์ก็ยอมที่จะปฏิบัติตาม ยอมที่จะมอบกายถวายตนจงรักภักดีอย่างสุดจิตสุดใจ นั่นจึงทำให้ศาสนาเกิดขึ้น โดยเฉพาะศาสนาประเภทเทวานิยม เช่น ศาสนาคริสต์ที่เชื่อในพระเยซู หรือศาสนาอิสลามที่เชื่อในพระเจ้าค่ะ สี่ ศาสนาเกิดจากความต้องการผสมสนองตอบแทน มนุษย์มีศาสนาหรือศรัทธาต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วนั้น บ้างก็ว่าเพื่อต้องการสิ่งตอบแทนมาสู่ตน เช่น ประเพณีเลี้ยงผีของชาวภาคเหนือนั้น จะมีการจัดอาหารคาวหวาน เซ่นสังเวย บูชาแด่ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษ หรือดวงวิญญาณของคนในครอบครัวที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อที่จะให้ดวงวิญญาณเหล่านั้น กลับมาดูแลปกปักรักษาลูกหลานต่อไป ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ